ยังจำได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเดินทางไปต่อกับ พี่ๆสหายเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวแพนจัดให้เราอยู่กันยาวๆเลยช่วงนี้ ขอแค่ครับผมขอใจเย็นๆนะครับผมเราอยู่กันยาวๆเลย
ใครที่กลับบ้านก่อนถือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ
อืม
คนโสดก็อยู่กันถึงตีหนึ่งนั่นแหละนะครับ <laughs> ครับผม ครับผม
บ่แม่นเขาตัวเจ้าของบ่ <laughs> ตัวเมียว่าจังไดบ่
ตัวเมียว่าจังไหน ครับผม เดี๋ยวจัดให้เล่นแล้วกันตามคำขอนะครับ
ตามขอแพนบ่ ตามแพนบ่ มีมักบ่าวรุ่นน้องแล้วก็ ชีวิตเมียเศร้า เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเพราะว่าพี่ๆนักดนตรีเพิ่นกันเนาะมารุ่น แหละก็ เราก็จะไปกันเรื่อยๆนะคะขอแค่พี่ๆใจเย็นรับรองว่า เขาเล่นสุเพลงอยู่แล้วคนนี้ <laughs> ก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านขอให้รวยๆเฮงปังๆยิ่งขึ้นไปนะครับผมช่วงนี้พักให้พี่จิบเหล้าจิบเบียร์กันไปชิวๆนะครับผมขอเสียงด้านหลังหน่อยได้ไหมคะ ด้านหลังว่ายังไงด้านหลัง ฉันยังไปเอาเก้าอี้อยู่ไปตัดยวงก็ข้างหลังอะไร ขอบคุณงานรางวัลทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้ด้วยก็แล้วกันนะคะขอบคุณค่าเราเรียนพวกเราด้วย <laughs> เอาไปกันแบบแพ้สีในช่วงนี้นะคะนักร้องจากอำเภอตาพนมคุณลุงด้วยนะคะขึ้นบ้านไม้ใหญ่บ้านเก่าเอาเสาลงหลุม เมื่อนี้ว่าพร้อมครับสัตวัฒน์มิวสิกหรือว่าพีเจมิวสิกที่รู้จักกันดีนะคะ ผู้ใดไปมันอยู่หม่องไหนเนาะอยู่ทางไหนหน้าโรงหน้าโรงพยาบาลพี่น้องต้อง ต้องข่าวสถานีตำรวจนะครับ ยกเลยนี่วะ พี่นกสู้ๆ ว่าหวานหวานอ่ะ เล่นบ่ออกอยู่ในตื่นเต้นอยู่ในมือ ดอกไฟเมื่อเราได้เจอ ว่าสักพันเดือน ยังจำได้แฟนเพลงทำเชียงทองต่างต้องดวงตา นั่งอยู่ว่า หัวสนามแก้วตา เพียงเธอไม่พบ น้องหมู่สิบสี่เรียกไปเอาใจ ว่าดอกไฟเป็นนี้เป็นที่มา กับพญาหลวง ต้องเล่นเล่ยืนกินไม่กล้าเตือนรอเป็นเกินเว อ พี่รักคงรู้แม่ก็รู้ในใจ พี่เสียทำไม่แท้จริง รักใครก่อนคนรักใคร เสียงอาจจะขาดจะหายไปบ้างขอโทษด้วยนะครับพี่น้อง นะใส่แรงใส่แรงเพื่อการจบงานเนาะ จวดพี่น้องจวด เสียแล้วรักกันตลกเสียแล้วรักกันตลกแต่ต้องฟังหัวเราพอเด็กส่วนเกียร์ก็ไม่มาหอพี่เจ้าแห่งแรงขัดมาหมดมาเทพีเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณครับ เจ็บมาเถอะงามแรงนวลนวลสอง ขอบคุณครับ งานดอกไฟก็เคยเห็นเขาเจ้าแห่ เดินกับแฟนละตอนนี้คู่ตัวเขาเขาชมเมียตัวตัวรวมไปแพ้ น้ำตาพังไหล ร่วง งานดอกไฟ น้องรักใหญ่แฟนเดินพอ เขาไม่รักไม่แพ้ไม่เสียเรา เราเราเมีย เราเราเมียพี่ มีบ่น้องคนบ่ยานเมีย เดี๋ยวทานนักดนตรีผสมก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ทำพระทุลบาลอสามตอนแรกเอาเสียงกันว่าไปที่รักอยากเธอซึ้งบักใจน้องมีง่ายทางสุดบักใจน้องมีง่ายทางสุดกับไว้ไปตั้งกำแพงลงกำแพงลงแทนลง กำแพงน้อง ที่ขอมา ด้วยหัวสุด มักบาวหลุดน้อง มักลาพี่ผาแต้ม สักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาต ให้นักดนตรีจูนกันก่อนนะครับผม แพ้กับสิจูนอยู่ไหนเพราะว่าเจอกันครั้งแรกกดดันเนี่ยแพ้เป็นคนที่กดดันที่สุดเพราะว่าอยู่บนเวทีนี้น่าจะอายุน้อยที่สุดมือกลองอายุเท่าไหร่ สิบห้าปี มาเด้อผู้ใดอยากพักผู้เยาว์ น้องอยู่ข้างหลังนะคะอาจจะมองไม่เห็นความหล่อของน้องนะคะงานหน้าเดี๋ยวจะเอามาอยู่ข้างหน้าคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อแพนนะคะ ตามใจนักดนตรีให้คนขึ้นมาเขาขัดจวดอย่างเดียวผู้ใดมีแก้วอยู่ในมือส่งแก้วครับผม เออเสียงถ้าเสียงถ้าเสียงอยากให้ร้องยาวๆนี่ต้องเหล่าเบี้ยวเท่านั้นเนี่ยแพนสีนี้ วันนี้ยังนักดนตรีสเปคไหมคะ ฮะ คะ อะไรนะแม่ มันเท่าไหร่ เหล่าเหล่าบอก อ่ะ แม่จะเล่นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านไอ้ตองเมื่อกี้นี่บอก ค่ะ คุณแม่แพนสีเลยเนี่ย อืมเจ๊จงนะคะเจ๊จงนะคะเจ๊จงน้องออมนะคะออมกับรุ่นเดียวกันกับแพนนะ อ่ะผลงานเพลงที่เราจะเล่นต่อไปนี้มีชื่อว่า มักบ่าวรุ่นน้องครับผม ตีมาลูก เดี๋ยวแพนโซโล่เอง เยอะอาจารย์โจ แพ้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  เออสุดยอด คุ้มแต่จ้างมาผู้เดียวนี่ ลัด แพ้ฉีดไปหัวแต่ว่าต้องกับว่า บอกกล้าบอกให้ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมองระวังแก้วแตกนะคะไม่ต้องเอาไว้ได้ยินแต่เสียงดอกแม่ เฝ้าห่วงและสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไป เว้าน้ำจะคำยิ้มให้ บอกแต่เงินยังมีอุ้ยขอบคุณค่ะอยากควงแขนนานๆเสียพอมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องก็จังแม่นลอใจน้องหาเงินที่แท้ อยากเว้าออกไปเผยใจว่าหักน้องแห่ แต่เพียงเมียแต่งกับน้อง หัวเว้าบอกเอ่ย ยานเด ยานเตียบ่เอื้อยเขา คันบอกไปว่าหักเขา ยานเจอเขาเข้าถูกเปรียบเลย ขึ้นคอ มาสองกันบอกเลยเอ้ยอย่าน้องมาทอแล้วเด้อ วันฮา แต่ใจมันหัก สิหักใจจังใดใด ถึงน้องเสียมองจังใด แต่ใจเอื้อยเห็นบ่เศร้า กะสร้างเด้อ คันแม่นใส่ แล้วให้โซ่กับหายสาวเขาให้แฟนผู้ใหม่ บอก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเจ๊จงใจสปอร์ต ขอบคุณเจ๊จงนะคะและทีมงาน มันว่าสีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้านับเงินก่อนเด้อ ขอบคุณนะคะที่รักค่ะ อย่างเดี อย่างเดี พันว่า นั่นตัวก็เอาเมตาม เคยผ่านนานแล้ว บ่สนตลอดเลย อย่าน้องขันน้องแล้วเด้อ ว่าเท่า กระใจยัง เสีย เออ จักสิฟังไผเว้า จังไหน แต่ใจเอื้อยเห็นบ่ เศร้า กะสร้างแน่แม่ กันยังใส่แน่ยังจะเก่าพี่นก ให้สลอน้องประกันสาวเฒ่าให้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่ มันขี้อย่างของไอ้พี่แพ้กันเลย เอาแบบว่าเอาเอาเท่าที่สุดได้ก็แล้วกันนะคะ เพลงที่ขอมาให้ได้มาพร้อมได้ให้นักดนตรีนะครับ ชีวิตเนี่ยครับ ขี้ สี่ครับครับสี่คนครับครับเอาบอครับเอา เอาหน่อย เมื่อเอิญมาเลยผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าสิประกาศ เอิญซื้ออัน แพนสียังมาเอาเด้อลูกหลานผู้ใดบอกบอกบ่ม่วนภาษีว่าแล้ว ค่ะ เอาจังหน่อยก็ได้มั้งขี้อีหยังอาจจะเตะ ฮะ อ๋อ ขั้นเหรอคะ เอาเงินต่อไปเลย อ่าเดี๋ยวช่วงนี้เดินทางกันต่อก็แล้วกันนะคะจะ เดี๋ยว ขึ้นมาอยู่หรอกมั้ง <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันนะคะอยู่ข้างล่างนั่นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะผู้กำกับ วายที่จริงใจ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นคนรักรับหลับเย็นเย็นอุณหภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขียวและมือดาบหลวงก็ขึ้นทวงน้ำหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์รับประโชดสลาลาพิบทให้เป็นขวัญกำลังใจ วัดหลวงน้ำสังพม่านั้นไม่ใหญ่ที่ผมเห็นน้ำใจคนข้าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ เจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้ง บางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่ทั้งเมืองตามปืนให้แตกเหลือแต่ซากเพราะเพิ่งรอเมื่อวันศุกร์พอปุ๊บปีไม่ให้เขาหยุดมือปืนจึงไม่อาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองเอาวัน เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงกล้า เพื่อชาติพนมกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย เจ็ดสิบสองเดือนเดือนเจ็ดมันได้ศึกในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียดายเกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีกแปดเดือนต่อมาที่น่าเศร้าพอหมดสิ้นลมเงาไทยลงเสียกรุงศรี อยุธยาเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจัน เดือนสิบสอง ใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเดี่ยว ช่วยกันรบพม่าเลยครับพี่น้อง แผ่นดินไทยดังเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีแล้วโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพรบกับความพอใจเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลัก ผู้เด่นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างกองมีเจ้าฟ้าเป็นหลักทบทวนความพ่ายแพ้การอายุทวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนโจมตีเจ้าฟ้า ชาวฟ้าเพียงล่างใหญ่เลยไม่นานก็ตาย มากรุงธนบุรีไทยยังเมตตาราช มากรุงธนบุรีมาขึ้นมา
ไม่จะนัดไม่จะนัดหน่อย ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วง
เป็นไงครับพี่น้อง
ท้ายสุดนะครับท้ายสุดนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ
สงครามโลกจะเกิดแล้ว สหายเอ้ย
เฮ้ย
พี่น้องชาวธาตุพนม
เฮ้ย
<laughs> หลับหรือยัง
ยัง
ขอเสียงหน่อย
เฮ้ย ขอเสียงสายสุรายินดี